สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้โบวี่พามาชมน้อง suzukiswit คันนี้เลยค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะคันนี้แต่งสวยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ชุดแต่งของเขาเนี่ยสวยมากๆนะคะ มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะคันนี้นะคะก็ยังใส่ล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ด้านข้างเนี่ยเราสามารถใส่ชื่อก็ได้นะคะ หรือว่าตัวเลขก็ดีนะคะสำหรับใครมองหารถยนต์ประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ หาที่จอดก็ง่ายนะคะ ขับสบายนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆค่ะ ใครที่มองหารถคันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่ส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลย อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆ แคมเปญดีๆ นึกถึงโบวี่ซูซูกิบางบัวทองนะคะ ประสบการณ์ขายมากกว่า 10 ปี ปล่อยรถไปแล้วไม่ต่ำกว่า 600 กว่าคัน ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้ค่ะ มาทดลองขับได้เลยนะคะ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการลูกค้าทั่วประเทศเลยค่ะ